เแห่งปี
คอนเสิร์ตแห่งปีใช่ที่งาน FEED ครับผมก็ไปรับรางวัลมาแล้วก็ดีใจมากกว่าที่เหมือนแฟนๆให้การสนับสนุนคอนเสิร์ตนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคอนเสิร์ตตัวนี้แหละ My Pleasure เนี่ยครับแต่เอาไปทำใหม่เป็น My Pleasure After Glow ครับผมที่มาเก๊า
เราภูมิใจขนาดไหนอะคะว่าคอนเสิร์ตแห่งปีนี้มันยิ่งใหญ่มากนะความรู้สึก
เห็นไหมเออ
โหดีใจครับดีใจมากๆ
ศิลปิน
แล้วก็จริงๆ เหมือนเราทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้มากๆ เป็นคอนเสิร์ตแรกของพี่ด้วยครับผมที่แบบเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รางวัลนี้มาก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับขอบคุณเอ่อทีมงานมากกว่าทีมงานทุกคนที่แบบว่าช่วยกันผลักดันให้คอนเสิร์ตเนี้ยมันมันเกิดได้จริงครับ
เหมือนเหมือนหลายคนบอกว่าพี่เป็นคนสร้างมาตรฐานเลยสำหรับคอนเสิร์ตบ้านเรา ที่มันจะต้องยิ่งใหญ่ระดับนี้เบอร์นี้ เรื่องของ production เรื่องของโชว์อะไรก็แล้วแต่
ก็เนี่ยพี่กดดันหนูอ่ะ ก็ก็ถือว่าเราอยากทำอะไรให้มันเต็มที่มากกว่าครับผมแล้วก็เราตัวพี่เองชอบคอนเสิร์ตอยู่แล้วหมายความว่าชอบดูแบบโชว์ของคนอื่นๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบถ้าเรามีโชว์เดี่ยวของตัวเองเราก็อยากจะเอาทุกๆความชอบของเราอะมาอยู่ให้ได้มากที่สุดครับ
ที่จริงความสำเร็จของเรามันสร้างความกดดันให้เราบ้างไหมคะ
ก็เสมอๆนะฮะก็ความสำเร็จทุกๆความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็ พ่วงมากับความกดดันแหละครับเราก็อยากจะทำผลงานทุกๆงานให้มันออกมาดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างล่าสุดคอนเสิร์ต My Pleasure After Glow ที่มาเก๊า
ฮ่องกง
ที่มาเก๊า
ไปที่มาเก๊าขอโทษ
ไม่ถึงหนึ่งนาที บัตรหมดสองรอบ
ไม่ถึง ก็ดีใจครับดีใจมากๆไม่คิดเหมือนกันว่าแบบจะหมดเร็วขนาดนี้ครับผมต้องขอบคุณแฟนๆมากกว่า ก็น่าจะมีแฟนๆตรงนี้หลายๆคนเลย ที่ไปดูด้วย
ทั้งสองรอบ
สองรอบ
สองรอบเลย
ที่อย่างโชว์ที่ที่นู่นจะจะเป็นไงจะเหมือนที่นี่ไหมหรือว่าจะเป็นตัวแค่ส่วนย่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็น ไม่ใช่ส่วนย่อแล้วกัน แต่ว่าจะเป็นอะไรที่มันพิเศษครับอ่าพิเศษเฉพาะที่นั่นเฉพาะเลยครับ
แสดงว่าเราต้องคิดโชว์ให้ต่างจากที่เคยเห็นที่เมืองไทย
ที่เดิม
แน่นอนฮะ ชุดใหม่แน่นอน
ความพร้อมตอนนี้ค่ะตอนถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหมครับ จริง ๆ คือเริ่มซ้อมกันประมาณปลายเดือนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วครับ แล้วก็รันยาวไปเลยก็เลย วันนี้ก็เลยมีนัดเจอแฟนๆเพราะว่าเดี๋ยวก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว หายไปอีกแล้วครับ
วันนี้จะรวมพล
รวมพลกันใช่ครับ
จริงๆเรื่องของ production เดี๋ยวเรายกไปจากเมืองไทยเลยไหมหรือว่าจะใช้ของทางที่
ทำทำโน้น
เอ่อก็จะมีบางอย่างด้วยครับที่ไปจากเมืองไทยด้วย แล้วก็จะมีฝั่งของทางฝั่งนู้นด้วยครับมันก็จะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างที่แบบว่ากฎเกณฑ์ก็จะต่างกันนิดนึงครับผมก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้ ให้มันดีให้เท่า ๆกันครับ
จริงๆการทำคอนเสิร์ตในไทยกับในต่างประเทศอะค่ะมันต้องมีความต่างหรือความเหมือนกันยังไงบ้างอะที
ก็จริง ๆ พี่ว่ามันคือโชว์ที่พอมันเป็น My Pleasure After Glow ใช่ไหมครับ มันก็จะมีหลาย ๆ part ที่บางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นที่ไทยได้ เกิดขึ้นที่มาเก๊าไม่ได้อย่างนี้ แต่ว่าเราก็จะทำโชว์พิเศษที่ก็จะให้ความรู้สึกให้มันเท่า ๆกันครับ มันก็จะมีหลาย ๆ part ที่มันก็จะแตกต่าง แล้วก็จะมีหลาย ๆ part ที่เรารู้สึกว่าแบบเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นด้วย
แต่รับรองว่าว้าวว้าวเหมือนเดิม
ยาก
หวังว่าครับหวังว่า
มันดูจะเป็นโจทย์ยากของพี่อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่
เป็นไงทีมงานต้อง ระดมสมองขนาดไหนสำหรับโชว์ที่โน่น
ก็พี่ว่าเขาก็น่าจะเริ่มประชุมกันแล้วอะครับผมแล้วก็หลาย ๆ โชว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะ adapt ให้มันเหมาะกับสถานที่ด้วยของที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีมั้งครับ
จริงๆมีอะไรที่สามารถ spoil ได้บ้างตอนนี้สำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้วเขาจะได้เจออะไร
เขาได้เจอพีพีแน่นอน
อ่า
แต่อาจจะเป็นหน้าใหม่
อ่า
เอาหน้าใหม่เหรอ
หน้าเดิมหน้าเดิม หน้าเดิมแต่แต่งหน้าแบบใหม่
อ๋อ
อ่า เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น
เอ้ย
costume ไม่เหมือนเมืองไทยแน่
ไม่เหมือนเมืองไทยแน่นอนครับ
พอเรื่องชุดคนก็อีกแล้วคนก็คาดหวังอีกแล้วว่าไม่ธรรมดา
ทำการสั่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ๆแต่ชุดจะเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะเหมือนเมืองไทยไหมเพราะเมืองไทยมันเปลี่ยนทุกสิบนาทีเลยอะ
กี่ชุด เออจะเยอะไหม
พอๆกันเลยครับ
อะไรอย่างจากถ้าเกิดว่าจบจากที่มาเก๊าแล้วยังมีแผนไปที่เมืองอื่นอีกไหมโปรเจกต์สำหรับ
โปรเจกต์อื่นอีกไหม
ก็ต้องอยู่ที่แฟนๆนี่แหละว่าเขาจะ support หรือเปล่าแล้ว support ก็เราก็พร้อมจัดอยู่แล้ว ก็มี plan กับทางทีมไว้หลาย ๆ ที่เหมือนกัน แต่ว่าก็เดี๋ยวรอเรื่อง schedule มาลงตัวด้วยครับ
ที่ที่ต่างประเทศที่คุณไว้ที่ต่างประเทศหรือในไทยคะ
ต่างประเทศครับ
ที่คุยคุยไว้มีสักประมาณกี่เมืองได้อย่างพีที่แบบว่าเขาคุยคุยเริ่มทำถามทีแล้วอะไรเงี้ย
จริง ๆ ก็มีประมาณ สี่ห้า ที่นะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบว่าใช้ตารางด้วยต่าง ๆ ด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของการเดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะทำให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ไหมทันไหมอีกไม่กี่เดือนแล้วอ่ะ
ปีนี้ไม่น่าทัน
ไม่ทัน
ปีนี้ก็หวังว่าจะทันอีกสักที่หนึ่งแล้วกัน
อ่ะรอติดตาม
ล่าสุดเอ่อล่าสุดเพิ่งไป live TikTok มาครั้งแรก
ไป live TikTok ครั้งแรก
เป็นไงบ้างดูเหมือนแบบยังมือใหม่อยู่
เป็นมือใหม่สมัครเป็นเอ่อชาว TikTok ก็สนุกดีครับ เขาส่งอะไรมาไม่รู้แบบว่าขึ้นเต็มหัวไปหมด ชอบมากครับ
เออประสบการณ์ดูแล้วเป็นไงพี่มาเป็นครั้งแรกของเราดูเหมือนทุกคนแบบเอ้ยเป็นครั้งแรกของพีอะไรเงี้ย
ก็ตลกดีครับก็ไม่เล่นไม่เป็นจริง ๆ คือปกติเออไม่มี account ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเพิ่งเข้าไปไลฟ์โปรโมทเพลง What's Going On ครับ แล้วก็เข้าไปก็แฟนๆก็น่ารักดีครับ
แต่ความน่ารักของพีไปตกชาว TikTok ได้หลายได้เยอะเลยนะ
ชาว TikTok หรอ
ชาว TikTok ใช่
มีแต่มีแบบพี่
นะ
อะไรนะคะ ต้องไลฟ์คู่หรือเปล่า คู่กับใครอ่ะ
โอ้ย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วคิดถึงจะแย่แล้วเนี่ยพี่
โอ้ย อันนี้
ขอพื้นที่สื่อนะคะ พี่คิดถึงเขามาก
โอ้ยอันนี้ต้องการบอก
อันนี้
อะไรครับ
เอ่ยชื่อได้ไหมอ่ะ
มันบอกบอกบอก
พูด
เอ่ย
มือใหม่
ลอยๆ
เอาพูดลอยๆเห
อ่า
test ใหม่
รอ
test ใหม่
ไม่เดี๋ยวคนไม่รู้ไงเอ่ยชื่อได้ปะ
เพื่อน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 ๆ
อ๋อเพื่อนๆ แต่ว่าจริงๆก็อยากให้เขามาไลฟ์ด้วยถูกไหม
ก็คิดถึงเขานิดนึงอะ
อ๋อไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนหรอคะ
ไม่ได้เจอกันประมาณสิบปีแล้ว
โอ้ สิบปีเลยเหรอ
ไม่ถึงไม่เจอก็เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันอยากคุยกับเขามากเลยค่ะ
ก็เลยคิดถึงมากเลยใช่ไหมตอน
คิดถึงมาก
เออ
พอพอเราไม่ได้คุยมาก
และ
เขาเป็นแบบว่าตัวท็อปไงหัว
อ่า
อ๋อ
แถว
อ่า
อย่างเงี้ยเราจะไปคุยอะไรกับเขาได้ล่ะพี่
อ่าแต่เราเป็นระดับ global นะ
เขาก็เป็นยิ่งกว่า global เขาเป็นแบบจักรวาล
เออเขาเลยไปอีกแล้วเหรอเลย
อ่า
อะไร
เป็น global ไปอีก
เขาเลยไปแล้วเขาเลยไปแล้ว ก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะพูดกับเขายากนิดนึง
อ๋อ ขออนุญาตถามเมื่อวานถามบิวกิ้นแล้วแหละ
ครับ
ตกลงยังไงคะงอนกันหรือเปล่า
งอนกันใครจะไปงอนเขาพี
อ๋อ
่ ทำตัวน่ารักใครจะงอนล่ะ ไม่งอนครับไม่งอน
เพราะด้วยความที่เราไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่าคนเลยโฟกัสว่าเอ๊ะเหมือนกับว่างอนๆกันอยู่ไม่ค่อย
พี่ว่าด้วยช่วงนี้เขาก็ไปโฟกัสในงานของเขาด้วยเดี๋ยวโปรเจกต์เอ่อโปรเจกต์ <laughs> บิวกิ้นก็จะมีโปรเจกต์ของเขาที่เป็นโปรเจกต์พิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ให้แฟนๆได้เห็นกันด้วย แล้วก็ก็ต่างคนต่างไปโฟกัสงานของกันและกันมากกว่า
จริงๆเราพอได้
แต่หนูคิดถึงเขานะ
เราเราเราพอได้เห็นข่าวใช่ไหม
เห็นข่าวฮะ
ว่าหลายๆคนก็แบบ
อาถรรพ์สิบปี
อ๋อ
อ่า
ไม่มีจริงนะจ๊ะเอ
ฟาดหัวอีกแล้ว
อ พาดหัวอาถรรพ์สิบปี
อ่า
เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ทำอะไรทำอะไรพีไม่ได้
จะไปฟ้องกระทรวงเวทมนต์
อ๋อ อ่ะจริงๆขอขออนุญาตถาม อ๋อถ้าถ้าขออนุญาตถามว่าแบบเรื่องอะไรที่จะทำให้เราสองคนงอนกันได้อะคบกันมานานขนาดนี้
เรื่อง เรื่องอะไรที่ทำให้เราสองคนงอนกันได้ฮะ หนูไม่เคยงอนเขาเลยจริงๆหนูอาจจะดูเป็นคนแบบว่า เอ่อดูไม่ยอมเขาอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบ หนูก็รักเขาเสมอ
โอ้ย พี่บอกว่า
อาถรรพ์สิบปีรักเขาเสมอ
โอ้ย
เลขสิบอยู่ตรงนี้ กำกับภาพแล้ว
พี่บอกว่าพี่ยอมเขาตลอดแล้วเขายอมเราไหมคะ
ก็ต้องถามเขา อยากรู้เหมือนกันว่าจะยอมหรือเปล่า
จริงจริงข่าวแบบนี้มันเครียดบ้างไหมอะคะทำให้เราเครียดบ้างไหมไอ้ข่าวแบบงอนๆกันอะไรแบบนี้มันทำให้พี่เครียดบ้างไหม
อะไรนะครับ ทำให้พี่เครียดบ้างไหมเหรอครับ ก็ไม่เครียดนะ <laughs> ก็ไม่เครียดนะครับก็จริงๆพี่ว่าต่อให้งอนไม่งอนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมหมายความว่าทุกๆความสัมพันธ์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่พี่เข้าใจเขาเสมอ
และอย่างเรื่องเวลาใครเข้าใกล้เขานี่เราก็เข้าใจ
พี่แต่แต่
อะไรนะครับ
ถ้าใครแบบเข้าใกล้เขาใกล้ชิดเขาเยอะๆเราก็เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจครับผมเข้าใจเป็นคนใจกว้าง
เอาจริงว่า
ดังมหาสมุทร แล้วก็มีหนักลองช่วยด้วย ไม่เกี่ยวอยากไทยอิน
ที่มันมีความยากมันไม่พอเขาโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะทำอะไรจะกลายเป็นจุดโฟกัส
พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับหมายความว่าจริงๆเราพอเราทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยการที่เราคนทุกคนมาโฟกัสเรื่องของเราอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นเป็นก็เป็นสิทธิ์ของเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยู่ในบรรทัดฐานของการที่เราต้องเคารพซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็โฟกัสก็ได้เพราะว่า หนูก็อยากแต่งตัวสวยๆทุกคนเห็น
แต่ไม่ได้ทำให้เราทำตัวลำบากใช่ไหมพอมีคนจับตามอง
ก็ก็มีส่วนครับผมหมายความว่าก็มีบางส่วนที่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ลำบากขึ้นยากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายาม balance มันให้ให้เรารู้สึกว่าเออตัวเรายัง happy ด้วยอยู่ครับ
แล้วถ้าโปรเจกต์ใกล้ๆนี้จะได้เจอกันมีบ้างไหมคะแฟนๆจะได้แบบชื่นใจ
ก็ หมายถึงพี่คนเดียวใช่ไหมฮะ
กับบิวกิ้นด้วยงานกิ้นด้วย
มาถึงงานคู่งานคู่งานคู่จะมีบ้างไหม
บิวกิ้นเขาจะรับหรือเปล่าพี่เขาเป็นคนดังขนาดนั้นทำงานกับหนูเนี่ยหนูเป็นตัวเล็กๆแค่เนี้ย คิดถึงจะแย่เนี่ยอยากทำงานด้วยจังเลยอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณครับพี่ลูก
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ